สวัสดีครับ กับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวราญนอนนาคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ เช้ามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าแหละครับ ช่วงนี้เป็นหน้าเห็ดครับ บ่ได้เห็นหยังดอกครับช่วงนี้ครับพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ด ผู้เช้าแล้วครับ ครับ เอาเข้ามามื้อนี้ก็พ่อหมานแล้วครับบ้านนี้ พ่อแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับ พ่ออีกแล้วครับพี่เพิงฮาไล่ครับพี่น้อง ดอกบานนะครับเพิ่งเครื่องเลยสองดอก
แข็ง แข็งอยู่
ครับพออีกแล้วครับเห็ดเผิงแดงข้ามครับ ดอกงามๆครับ
ขนาดก็บ่เป็น
ขาใหญ่แห้งครับ คุณนะครับ ครับพออีกแล้วครับเห็ดเผิงขาไล่ครับ ดอกงามอยู่ครับดอก ครับเห็ดเผิงขาไล่ครับบานนะครับบาน ครับเป็นละโงกครับ จุ่มงามเลยครับ ครับปล่อยแล้วครับเป็นเผิงขาไล่ครับ ครับ นี่ครับ สองดอกครับ เผิงขาไล่ทั้งบ้านก็เอิ้นมาคือกันนะครับเด้อ เห็ด บาง ชนิดทั้งบ้านก็เอิ้นมาคือกันครับ เห็ดอันเดียวกันอยู่แต่ว่าเอิ้นมาคือกันครับ ครับพอเห็ดละโงกครับ
ไปอยู่ใกล้กันเลย
สองดอกครับอยู่ใกล้กันเห็นครับดอกนึง ครับเห็ดเผิงขาไล่ครับดอกบานมาเครื่องเลยครับ ดอกบานนะบาน ออกมาหลายมือแล้วครับ เห็ดเริ่มสิออก ครับพ่ออีกแล้วครับเห็ดละโงกครับ โอ้ดอกจุ่มงามเลยครับพี่น้อง นั่งสูบลูกอยู่ครับ ครับ เห็ดเผิงครับ ครับพอแล้วครับเห็ดละโงกแดงครับวันพี่น้อง กำลังงามครับ เป็น จุกุดีขนาดครับ โน่นเห็นสามดอกครับพี่น้อง ครับสองหนึ่งครับ ครับเห็ดละโงกเหลืองครับโอ้พี่น้องบานเบิดครับดอกบานเมื่อคืนครับ บ่เอาแล้วครับมันบานแห้งแล้วเอาไว้เฮ็ดเสื้อมันครับ เสื้อมันออกต่อไปครับ ครับพอแล้วครับ เห็ดละโงกแดงไข่หนึ่งครับ ครับเห็ดละโงกตัวนี้เห็ดละโงกเหลืองครับบัดนี้ ไข่หนึ่งจังไรจังออกหมองละ <laughs> ดอกครับ โอ้ยออกหน่อยแห้ง เห็ดละโงกเหลืองครับ เหลือง จุ่มหน่อยนึงครับ จังไรจังออกดอกเดียวเนาะครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้องบานเลยครับสองดอก บ่เอาดอกครับเอาไว้ เห็นเป็นเสือต่อไปจ้ะ ครับ เห็ดละโงกดอกหนึ่งครับ คือบ่มีหมูเนาะ ครับเห็ดเผิงแดงข้ามครับ ครับเห็ดเผิงข้างไล่ครับสามดอกครับเฮี้ยงกันอยู่เลยครับ เฮี้ยงกันอยู่ครับ ดอกงามๆครับ แสงแดดครับพี่น้อง ครับอีกครับดอกหนึ่งครับ ครับพอเห็ดผึ่งอีกแล้วครับ ดอกงามๆครับอันนี้ เป็นเลี่ยงกันอยู่ครับ
โอ้คนเหยียบพุ่น
เขาเห็นครับดอกมันดำครับ เหยียบไปแป๊ะเลยแป๊ะเลยครับ นี่ครับโอ้้ย
โอ แต่เสียดายแฮะ โอ้หัวหลุดเลย
<laughs> ดอกมุนมัดครับ
อืมเก็บไว้เลยเสียดาย
ครับพออีกแล้วครับนี่ เพิ่งยุ่งครับบานบานนะครับ โอ้มันเถ่าแล้วครับ บานมาเครื่องเลยครับ สองดอกดอกนี่ ดอกเอาได้มั้ โอ้ยขาครับพี่น้อง ขายาวแห้ง ดอกนี้เอาอยู่บ่
บ่ เฒ่าแล้วเอาไว้เป็นเสียซะ
ครับพออยู่นะครับเห็ดละโงกเหลืองครับ ครับเป็ดเป่าครับ เป็ดเผิงครับเป่าครับ ครับเป็ดละโงกครับ ครับเป็ดละโงกเหลืองครับ
ลูกมัน
ง่ายลูกง่าย
นั่นน่ะ
ครับแม่บ้านย่างเลาะอยู่ครับ มื้อนี้บ่ค่อยพ้อเห็ดเลยครับพี่น้อง พ้อก็พ้อแต่ดอกบานครับมื้อนี้ ครับเห็ดเผิงแดงข้ามครับ ดอกหนึ่งครับ อู้ขา ขาก็อยู่เลิกสิครับ อู้ขาลงไปเลิกครับพี่น้อง ครับ ครับเห็ดละโงกแดงครับสองดอกครับ โอ้ดอกงามอยู่ครับ เห็ดแต่ว่าออกหน่อยโพดครับ ครับ เห็ดละโงกแดงครับ โงก แดงโงกเหลืองโงกเหลืองครับ ครับ เห็ดผึ่งครับดอกนึงครับ ผึ่งน้ำอ้อยครับดอก
อีกตัวนึง
ครับดอกนึงครับ ครับเห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งยังว่าตัวนี้
มันเหลือง
ผึ่งเหลือง ครับพอแล้วครับพี่น้องเห็ดละโงกไงครับดอกไงเลยครับโอ้ย ยางว่าบดปลาพอจะพอนะครับดอกนี้ดอกใหญ่แห้ง ดอกแบบใหญ่เลยครับ ไปแล้วครับได้เห็ดละโงกดอกนึงย่างไปเลยกัน ครับพออีกแล้วครับ เห็ดเผึ่งเหลืองท่ามครับ
แดง
เผึ่งเหลืองท่ามครับ ครับเห็ดเผึ่งขาไล่ครับ ดอกงามอยู่ครับ นี่มองแล้วดอกครับ มันเหลือเขาเก็บไป ครับเห็ดเผึ่งขาไล่ครับ ดอกกำลังงามบานนี้ครับนี่ม่วน ต้องหันพ่อดอกบานมันครับ
แล้ว
ดอกงามเลยครับ หาดอกครับ ครับเห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งน้อนมันเป็นมาบ่ ครับเห็ดผึ่งขาขนครับดอกนึง ครับเห็ดผึ่งแดงครับ แดงสองดอกติดกันครับ งามๆเลย ครับเห็ดผึ่งครับ จังเป็นเห็ดผึ่งหยังครับตัวนี้
นี่เหลืองนะงาม
โอ้เห็ดเห็ดผึ่งเหลืองครับ ครับเห็ดเพิงครับ เห็ดเพิงเหลืองให้เก้าแล้วครับ
มันเป็นเรื่องขาสั้น
เพิงเหลืองข้าวสั่น ดอกแข็งดีครับ ครับ
หรือเปล่า
เห็ดเพิงครับดอกน้อยๆครับ ครับเห็ดเพิงเหลืองครับ ครับ พอเห็ดเพิงแล้วครับ เห็ดเพิงขาขนครับตัวนี้ ดอกงามๆเลยครับ ครับพอเห็ดละโงกแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับพออีกแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้องมีแต่ดอกงามๆเลยครับ ครับครับ
บ่มันสิบ่มันสิ
ครับ แม่บ้านพ่ออีกแล้วครับ หูมันครับ โอ้ยดอกจูงงามเลยครับ
ถ้าดูไหมถ้าดูไหม
ครับโอ้ยดอกงามครับ แต่ดอกงามๆเลยครับ
ต้นเลี้ยง
ไข่มัน ไข่หนึ่งครับ โอ้ไข่บักไงเลยครับ โอ้ยครับพออีกแล้วครับพี่น้องครับบาดนี้บุ้ย คัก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  บักไงเลยครับพี่น้อง นะ ไข่มันก็มีครับ ไข่มันห้องบ่เอาดอกนะครับพี่น้องเนาะ ปกไว้ปกไว้ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ตอนซ่อนบ่ครับ โอ้ย งามคัก
นั่นไปไปเก็บ
ครับมันนี้เฮาเข้าป่าหาเห็ดมาก็ได้สักพักใหญ่แล้วครับบ้านนี้ ก็เฮามาเบิ่งสรุปเบิ่งว่าเฮาสิได้เฮ็ดหยังกันครับ ครับ มีเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกขาว เห็ดเผิง เห็ดละโงกแดง เห็ดละโงกเหลืองครับ
ทับเบิด
มันอยู่ใต้กันครับ มันเห็นข้างบนมันสิเป็นแต่มีแต่เห็ดละโงกขาวครับหลาย ส่วนมากสิเห็นเป็นเห็ดละโงกขาวครับ หลาย ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับก็คลิปบ่ยาวครับให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับเว้าติดๆขัดๆก็อย่าว่ากันเด้อครับ เด้ออ่าเฮ็ดกำลังเฮ็ดช่องใหม่ครับช่อง YouTube ใหม่ให้ฝากไว้นำแหน่เด้อครับ เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ